สวัสดีครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ จะมาแนะนำวิธีการนะครับ ทำตัวของกรอบไลฟ์สดนะครับสำหรับคนที่จะ นำไปขายของนะครับ หรือประกอบกิจการต่างๆนะครับก็อันดับแรกให้เราเข้าตัว แคนวา นะครับอันนี้ผมจะทำจากตัวของ โทรศัพท์ นะครับ เข้า แคนวา เสร็จนะครับ ให้เราไปตรงการตั้งค่าตรงนี้นะครับ ที่เขียนว่ากำหนดขนาดเอง กดลงไป พอกำหนดขนาดเองนะครับ กว้าง กับยาวนะครับ ให้เราเปลี่ยนหน่วยเป็นพิกเซล เราจะใช้เป็น หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ คูณกับ หนึ่งเก้าสองศูนย์ นะครับอ่ะผมก็พิมพ์ หนึ่งศูนย์สอง หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ หนึ่ง ศูนย์แปดศูนย์ นะครับ คูณกับ หนึ่งเก้าสองศูนย์ หนึ่งเก้า สองศูนย์ นะครับสำหรับใครที่เป็นแนวตั้งนะครับเพราะบางทีเราไลฟ์ขายของเนี่ยเราไลฟ์เป็นแนวตั้ง นะครับถ้าใครเป็น แนวนอนก็สลับเป็น หนึ่งเก้าสองศูนย์ คูณกับ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะครับ แล้วก็กดสร้างดีไซน์ อ่ะเมื่อกดสร้างดีไซน์นะครับ เราก็จะได้ตัวแบบนี้มานะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะได้ขนาด ที่เป็นแนว แนวตั้งลักษณะแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับ เราจะมีทำได้สองแบบ คือเราจะออกแบบเองก็ได้ หรือเรามาตรงดีไซน์เห็นไหมครับ พอเรามาตรงดีไซน์เนี่ย เขาก็จะมีเทมเพลตต่างๆมาให้เรา นะครับ มากมาย นะครับสมมุตินะครับ ผมจะทำเอง ผมอาจจะพิมพ์ พิมพ์ว่า คริสต์มาสสมมติผมทำธีมคริสต์มาสนะครับคริสต์มาส ในองค์ประกอบคริสต์มาส ไปดูดีไซน์ก็ได้นะครับ แล้วพิมพ์ว่าคริสต์มาสก็ได้ คริสต์มาส อ่ะผมบอกว่าผมได้แล้ว เดี๋ยวผมจะเอา หลายๆหลายๆตัวมารวมกันก็ได้นะครับ เช่นผมบอกว่าเดี๋ยวผมจะทำพื้นสีแดงแบบนี้นี่ผมเอาพื้นมาก่อน แล้วผมจะลบด้านล่างทิ้ง ลบด้านล่างออกไป ตรงนี้ผมบอกว่าผมลบทิ้งนะครับ ผมไม่เอา อ่ะผมจะเอากรอบ ผมจะเอาพวกนี้ขึ้นไป นิดนึงนะฮะผมก็แต่งปรับ ตรงนี้คือกรอบด้านบนของวิดีโอ นี่ผมก็ปรับขนาดให้ได้ตกแต่งให้ได้ตามที่เราต้องการ คลิปอาจจะยาวหน่อยนะครับ เพราะว่าจะพยายามทำให้ละเอียด ที่สุดนี่ผมเอาอันนี้มาวาง นี่เอาดาวยกขึ้นไปตกแต่ง อันนี้ก็อยู่ที่แต่ละคนตกแต่งนะครับ อ่ะผมบอกผมได้กรอบประมาณนี้ ต่อมาผมบอกว่าผมจะเอาคำว่าอะไรดี ลดคำว่าอ่ะผมเอาเอามากรอบเพิ่มอีกนิดนึง อ่าใครอยากใส่อะไรนะครับ เราก็ใส่ไป สมมติผมจะอ่านคำว่ากรอบสินค้า กรอบสินค้านะครับอ่าผมก็ลบ แล้วใช้คำว่ากรอบสินค้า กรอบ สินค้าอ่ากรอบสินค้านะครับ นี่เราก็จะมีกรอบต่างๆมากมาย นะครับ แต่ในที่นี้ผมขอลบสีแดงออก ผมบอกว่าสีแดงเนี่ยผมไม่ใช้เพราะเดี๋ยวมันจะเป็นตัวของ เรานะครับอ่ะผมไม่ใช้ นี่นะครับอ่ะผมหาคำว่ากรอบดีกว่า กรอบ อ่าคำว่ากรอบ ผมว่าผมอยากใส่เป็นกรอบสินค้า นะครับ กรอบสินค้า อ่ะผมเอาเป็นตรงนี้ดีกว่า แล้วก็ใส่กรอบสีแดง ให้เข้ากับธีมคริสต์มาส อ่ะผมก็ใส่กรอบสีแดง ให้เข้ากับธีมนะครับ เลือก เลือกสี เป็นสีแดง อ่ะแล้วก็ลากมาสมมติตรงนี้ผมว่า ผมจะใส่เป็นสินค้านะครับ ใส่รูปสินค้าลงไป นี่ ผมว่าจะ ก๊อปเพิ่มมาอีกหนึ่งอัน คัดลอก ทำสำเนาได้ไหม อ่าผมอาจจะ ทำสำเนาขึ้นมานะครับ เดี๋ยว นี่เราก็ใส่ได้หลายแบบนะครับ เราจะใส่กรอบแบบนี้ก็ได้ หรือนะครับ ถ้าใครไม่อยากจะหากรอบแบบนี้นะครับ ถ้าใครไม่อยากจะหากรอบแบบนี้นะครับ เราก็สามารถไปที่องค์ประกอบได้ แล้วพิมพ์คำว่าอะไร สินค้าไปดูนะครับ สินค้า อันนี้อยู่มันอยู่ที่เราจะตกแต่งหรือว่า เราจะหาคำนะครับมาจากคำว่า sale sale ขายของ ขายของ นี่มันก็จะมีหลายๆแบบนะครับ เราก็เอามาใส่หรือเราจะไปตรงดีไซน์ นะครับ แล้วเราก็ลองหาดูก็ได้เหมือนกัน นะเราก็จะ search นะครับ TikTok TikTok Live Background เห็นไหมเขาก็จะมีมา ตามที่เราหานะครับ นี่หรือเราจะเอาแบบของเขาแบบนี้มาเลย ที่เขามีให้นะผมกดมาปุ๊บ เห็นไหมเขามาแบบนี้เลย ก็จะมีแบบให้เราเลือกหลายอันนะครับ แล้วเราค่อยมาเปลี่ยนธีมของเราเอา นะครับ ให้เรามองว่านะครับ สมมติว่าผมเลือกแบบนี้นะครับ ให้เรามองว่าตรงวิดีโอเนี่ย นี่เห็นไหมครับเขาจะมีวิดีโอมา คือส่วนของ ที่เป็นภาพนิ่งของเรานะครับ เราก็ลบลบไปก็ได้นะครับ ตรงวิดีโอเนี่ยสมมติผมจะลบลบวิดีโอ ผมลบวิดีโอทิ้งไป ครับเดี๋ยวผมจะลบวิดีโอทิ้ง อ่ะเรามาตรงตำแหน่ง ตำแหน่งด้านบนตรงนี้นะครับ layer อ่ะเลือก layer แล้วตรงวิดีโอนะครับ ตรงคำว่าวิดีโอตรงนี้เราก็ลบทิ้ง นี่เราก็ลบได้เลย ลบทิ้งไปปุ๊บ อ่ะเราก็จะเห็นแบบนี้นะครับ ส่วนเราอยากจะแก้ตรงไหนยังไงนะครับ เราก็จิ้มลงไป คลิกลงไปแล้วก็ทำการแก้ได้นะครับ นี่ชื่อสินค้าเราอะไรพวกนี้เราแก้ได้หมดนะครับ เราอาจจะเปลี่ยนเป็นจากสีดำเราอาจจะเปลี่ยนเป็นไล่สีนะครับ เลือกเลือกให้เขาไล่สี นี่เขาก็จะมีสีให้เราเลือกเห็นไหมจะไล่สีไม่ไล่สีก็ว่ากันไป สมมุติผมเอาเป็นสีแดงเพื่อให้เข้ากับธีม สมมติว่าเราทำธีมคริสต์มาสเนี่ยเราเปลี่ยนทั้งหมดปึ๊บนี่ไหมเราก็จะได้เป็นสีแดงนะครับออยากได้อะไรต้นคริสต์มาสมาใส่นะคริสต์มาสสมมติว่าเราอยากอยากได้ต้นคริสต์มาสมาใส่นะครับ เราก็ search ได้เลยคริสต์มาสต้นคริสต์มาสอ่าเอาคำว่าคริสต์มาสดีกว่าอ่ะเราอยากเอาต้นคริสต์มาสมาใส่ด้านล่างเอาแบบไหนอ่าเอาแบบนี้สักนิดนึงแล้วก็มาจัดมาย่อขยายนะครับ ก็จัดนี่ให้มันเป็นธีมอะไรนี่เอาอันนี้มาอ่าแล้วก็มาจัดวาง แล้วก็ถ้ามันซ้อนอย่างนี้เห็นไหมครับ เราไปที่ตำแหน่ง คลิกแล้วก็ไปที่ตำแหน่ง แล้วก็ไปดูนะครับว่ารูปของเราอ่ารูปนี้จะต้องอยู่ด้านล่างก็กดค้างเอาไว้นะครับ กดค้างลากลงมาได้เลยนี่เราสามารถกดค้างนะครับ แล้วก็ลากเขาลงมานี่ลากลงมาไว้ด้านล่างล่างอันไหนล่างตัวไหนเราก็ดูนะครับเอาสมมติล่างอันนี้สมมติว่ารถเข็นผมไม่เอาเอาไว้ฝั่งนี้ก็ได้อ่ะรถเข็นชึบอันนี้มันจะอยู่ที่เราจัดนะครับ ว่าเราจัดแบบไหนนี่เหมือนกับผมต้นคริสต์มาสเอาขึ้นมานิดนึงอ่ะแล้วก็ขยับชุดนี้มาขยับคำมาอ่ะลักษณะแบบนี้นะครับสมมติว่าผมได้อันนี้แล้วผมโอเคกับแบบนี้นะครับนี่ผมโอเคแล้วตรงนี้เขาก็ปรับเปลี่ยนได้นะครับ ใครจะปรับเปลี่ยนยังไงนะครับ แต่สมมติว่าของผมเนี่ยผมโอเคแล้ว ผมว่าโอเคสวยงามนะครับ ต่อมาเราจะนำออกวิธีการนำออกนะครับ เราจะนำออกแบบไม่มีพื้นหลัง ต้องย้ำนะครับว่านำออกแบบไม่มีพื้นหลังนะครับอ่ะผมก็เออมันมีสีอ่ะผมเปลี่ยนสีตรงนี้นิดนึง เซลล์นะครับ นี่เซลล์เนี่ย ยกเลิกการจัดกลุ่ม มันเป็นสีแดงอยู่ผมขอขยับ ขยับแดงขึ้นมานิด อ่ะ โอเค ให้อยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ เห็นไหมมันจะมีความแตกต่างกัน หรือใครจะตกแต่งเพิ่มก็ได้นะ สมมติบอกว่า เอ้ย เอาอะไรมาเพิ่มไหม อะไรพวกนี้ก็เพิ่มได้นะครับ ลองตกแต่งเพิ่มได้ สมมุติจะเอาตัวนี้ขึ้นมา อ่ะ ผม copy แล้วก็เอามาวาง แล้วก็ทำการพลิกนิดนึง นี่นะครับ ให้เขามีกิมมิค นี่อาจจะต้องเอาออก อันนี้อาจจะต้องเอาออกมานิดนึง นี่นะครับ ให้มีกิมมิคลักษณะแบบนี้ก็ได้ ต่อมาเอาออกแบบไม่มีพื้นหลัง เพื่อนำไปใช้เป็นกรอบไลฟ์นะครับ สำหรับคนที่ไลฟ์ด้วยมือถือนะครับ ก็เอาออกโดยการกดตรงนี้นะครับ ที่เป็นรูปออกออกออกไป แล้วกดคำว่าดาวน์โหลด พอกดดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ให้เราสังเกตเราจะเอาออกเป็นไฟล์ พี เอ็น จี ตรงนี้นะครับ เราเลือกแล้วให้ติ๊กถูกคำว่า background โปร่งใสนะครับ background โปร่งใส ส่วนคนที่สามารถโหลดแบบไม่มีพื้นหลังได้ จะต้องเป็นตัวโปรนะครับ เท่านั้นถึงจะโหลดแบบไม่มีพื้นหลังได้นะแล้วเสร็จกดดาวน์โหลด ด้านล่างนะครับ เราก็จะทำการคำนวณอยู่แป๊บหนึ่งอ่ะเรารอให้เรารอนะครับอ่ะต่อมาพอขึ้นแบบนี้เสร็จนะครับ ให้เรากดตรงคำว่าบันทึกรูปภาพ บันทึกรูปภาพอ่ะนะครับเขาก็จะเสร็จเขาก็จะขึ้นว่าเสร็จเรียบร้อยลักษณะแบบนี้นะครับ ต่อมาเราไปเปิดแอป TikTok นะครับ ที่เราต้องการจะไลฟ์เปิดเข้าไปอ่าอันนี้เป็น
หัวชะโลนกลับเย็นในเหรอทำโอเหรอ
อ่ะอันนี้เป็นโปรไฟล์ของผมนะครับอ่าเราก็เข้ามาใน TikTok แบบนี้ พอเข้ามาเสร็จเรากดเครื่องหมายบวก บวกได้เลยนะครับ กดบวกเข้าไป แล้วนะครับ แล้วพอกดบวกเสร็จ ถ้าสังเกตตอนนี้คือกล้องใช่ไหมครับ ในกล้องมันก็จะมีให้เราไลฟ์กดตรงคำว่าไลฟ์นะครับ กดตรงคำว่าไลฟ์อ่าพอไลฟ์เสร็จ พอไลฟ์เสร็จนะครับ มันจะมีตรงคำว่า Effect เห็นไหมครับ Effect เรากดลงไปตรง Effect นี่กดขึ้นมานะครับ แล้วไปที่ Green Screen แบบนี้นะครับ แล้วก็เลือกเป็นรูป นี่ Green Screen แล้วก็เอากรอบเรามาใส่ปุ๊บแบบนี้ อ่ะ เห็นไหมครับ กรอบที่เราออกแบบเนี่ยเขาก็จะมาอยู่แล้วในลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ผมทำจาก iPad มันก็เลยดูไม่พอดีนะครับ แต่โดยปกติเนี่ยเขาจะพอดีเป๊ะเลยนะครับเขาจะพอดีเป๊ะเลย เราก็เลือกกรอบมาใส่นะครับ นี่หรือว่าจะไปที่พื้นหลัง เขาก็จะมีพื้นหลังนี่ เราก็เลือกปุ๊บรูปเรามาใส่นะครับ เรียบร้อยเลย นี่อันนี้ในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกัน ตรงเนี้ยมันก็อยู่ที่เราเลือกนะครับ บางคนบอกเอ้ยมันไม่พอดี หรือปกตินะครับ เขาจะพอดีเป๊ะนะครับ อันนี้บอกไว้ก่อน อันนี้มันอยู่ที่หน้าจอครับ พอดีของ iPad มันมันหน้าจอมันจะผิดสัดส่วนอยู่นิดนึง แต่ถ้าใครไลฟ์จากโทรศัพท์เนี่ยเขาก็จะพอดีเลยนะครับ เนี่ยเราก็เลือกได้ เอารูปแบบเอารูปยังไงนะครับ นี่เราเอาแบบนี้เห็นไหมพอเราเอามือเข้ามา นี่ก็จะเป็นพื้นหลังแบบนี้นะครับ หรือจะเลือกแบบนี้อ่าเราก็เลือกรูปมา นี่พอมือเข้าไป ก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้เหมือนกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับที่ทำกันอยู่นะครับ ขอบคุณครับ